คิดให้คมอยู่ให้รอด ทักษะการคิดเพื่อขับเคลื่อนสังคมยุคดิจิทัล ทำไมเราต้องคิดในยุคที่ AI คิดแทนได้ สวัสดีค่ะนักศึกษา วันนี้พวกเรากำลังอยู่ในยุคสมัยที่น่าทึ่งมากๆเลย เพราะว่าเป็นไงคะ การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารง่ายดายมากๆเลย แต่ว่ามันก็สับสนวุ่นวายไปพร้อมๆกันในทุกๆเช้าที่เราตื่นมาเนี่ย เรารับข้อมูลข่าวสารทั้งการเมือง เศรษฐกิจ ดราม่า คลิปไวรัล คำถามสำคัญก็คือเรากำลังรับทุกอย่างที่เห็น หรือเราคิดก่อนที่จะรับ ในยุคที่เราต้องเป็นพลเมืองดิจิทัลเนี่ย การเข้าถึงแค่อินเทอร์เน็ตมันไม่เพียงพอนะคะ แต่ว่าเราต้องมีอาวุธค่ะ อาวุธติดตัวเพื่อเอาตัวรอดในสมรภูมิที่มันเรียกว่าหูข่าวสารล้นๆเลยเนี่ยนะคะ ต้องมีวิธีคิดที่เรียกว่า critical thinking หรือว่าทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่าทักษะที่จะเปลี่ยนแค่จากผู้แค่เสพสื่อนะคะ ให้กลายเป็นผู้ขับเคลื่อนสังคมนั้นจะต้องทำอย่างไรค่ะ ส่วนที่หนึ่งเลย เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเกราะป้องกันพลเมืองดิจิทัลค่ะ บอกว่าเป็นพลเมืองมีบัตรประชาชนแล้วก็ไปเลือกตั้งเท่านั้นไม่พอนะคะ แต่ว่าพลเมืองดิจิทัลเนี่ยเราอยู่ในโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยเสียงสะท้อน fake news แล้วก็เวลาเราดูเลื่อนเลื่อนเลื่อนไถๆดูอะไรในอินเทอร์เน็ตเนี่ยอัลกอริทึมอ่ะมันก็จะป้อนแต่สิ่งที่เราชอบถูกต้องไหมคะ แต่ว่าสิ่งนั้นเป็นข้อมูลจริงเสมอไปหรือไม่ ไม่ใช่ค่ะ มันจะมีทั้งสิ่งที่เป็นสิ่งที่ชอบ แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เป็นข้อมูลที่เป็นจริงเสมอไป ในสมรภูมิข่าวสารที่เราเจอเนี่ยทักษะการคิดเชิงวิพากษ์ไม่ใช่ทางเลือกนะ แต่มันกำลังเป็นทักษะการเอาตัวรอดนะคะ การคิดเชิงวิพากษ์จะทำให้เราเกิดวิธีการหยุดคิดใช่ไหมเมื่อเกิดการได้รับข้อมูลข่าวสารปุ๊บ เราจะต้องเกิดการหยุดคิดก่อนว่า ข้อมูลที่เราได้รับนั้นเป็นข้อเท็จจริง หรือเป็นเพียง fake news หรือเป็นอารมณ์อคติในการที่เราเกิดประมวลการคิด คุ้นๆไหมคะ ภาษาการคิดเนี้ยคล้ายๆกับเครื่องมือ วิธีการคิดของเครื่องมือวิศวกรสังคมชิ้นที่ 1 นั่นก็คือฟ้าประทาน พลเมืองดิจิทัลเนี่ยทักษะเนี่ยจะขาดไม่ได้เลย เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่ขับเคลื่อนสังคม แต่ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยถูกชักจูงได้ง่ายจากข้อมูลที่มาส่งต่อความเกลียดชัง หรือว่าความเข้าใจผิดจากข้อมูลข่าวสารเนี่ยสังคมจะขาดนักคิดท่านขึ้นมาทันทีเลย สังคมที่ขาดนักคิดจะเป็นสังคมที่ค่อนข้างจะเปราะบาง แล้วก็ถูกครอบงำได้ง่ายที่สุดนะคะ อย่างเช่นนะตัวอย่างสมมติตื่นเช้ามาแล้วไถ TikTok เนาะนะคะแล้วก็ไปเจอรีวิวสินค้าอยู่ตัวหนึ่งเป็นครีมที่บอกว่าใช้ 3 วันปุ๊บหน้าขาว ขาวทันทีเลยขาวจั๊วะเหมือนเปิดไฟ ไม่ต้องไปหาหมอให้เปลือง แถมเนี่ยคอมเมนต์มีคนมาคอมเมนต์เต็มไปหมด มีคนมารีวิวเต็มไปหมดนะคะ ถ้าเราขาด critical thinking เนี่ย นักศึกษาอาจจะเชื่อทันทีเพราะใช่ไหมให้ใครก็อยากสวยอยากหล่อเนาะเห็นรีวิวเห็นกระแสกันเยอะๆเนี่ยแต่ผลสุดท้ายคือครีมที่เราได้มาอาจจะผสมไปด้วยสารอันตรายหน้าอาจจะพังแถมยังไปช่วยปั่นยอดขายนะคะให้สินค้าที่ไร้จริยธรรมนั้นอีกด้วยแต่ถ้านักศึกษามี critical thinking คุณจะเกิดต่อมเอ๊ะค่ะฟ้าประทานจะเกิดทำให้เราเกิดต่อมเอ๊ะนะคะก่อนแล้วตั้งคำถามว่าใครเป็นคนพูดข้อมูลต่างๆเหล่านั้นนะคะคนรีวิวเป็นใครน่าเชื่อถือได้หรือไม่สินค้ามีการจดทะเบียนอย.มีการจดแจ้งอย่างถูกต้องหรือไม่แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อมูลข่าวสารที่เขาแจ้งมานั้นนะมันพูดจริงเกินไปหรือเปล่าเห็นไหมคะต่อมเอ๊ะจะเกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะการเป็นพลเมืองดิจิทัลจะต้องหยุดคิดนะคะแล้วก็นะคะตัดวงจรที่เป็นข้อมูลเท็จให้อย่างรวดเร็วนะคะเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะคะในส่วนที่2ที่เราจะต้องเริ่มเสริมความเปราะบางไปแล้วเนี่ยเราจะคิดยังไงล่ะให้จากการคิดส่วนบุคคลเนี่ยไปสู่การขับเคลื่อนชุมชนได้นะคะพูดได้ง่ายก็คือเราจะเปลี่ยนวิธีคิดหรือเสียงในหัวของเราเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนสังคมได้อย่างไรสังคมเราเนี่ยการที่เราจะพัฒนาไปได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะมีทรัพยากรมากนะแต่ว่าเราจะต้องเป็นคนที่มีความสามารถที่มองเห็นปัญหาแล้วก็คิดหาทางออกที่สุดจากทรัพยากรที่เรามีค่ะการขับเคลื่อนชุมชนเนี่ยมันไม่ต้องการแค่ความตั้งใจความมีใจนะแต่ว่ามันต้องเกิดมาจากกระบวนการคิดที่ดีด้วยอย่างเช่นว่าเราเผชิญปัญหาที่อยู่ในชุมชนสังคมของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้เยอะเนาะมลพิษฝุ่นควันหรือขยะการศึกษาการขาดการระบบการศึกษาของกลุ่มนะคะเยาวชนบางพื้นที่หรือว่าเกิดความเหลื่อมล้ำกลุ่มคนเปราะบางไม่ได้รับการดูแลอย่างเงี้ยค่ะคนทั่วไปอาจจะทำแค่บ่นๆเนาะนะคะหรือรอให้ใครสักคนอ้าวมาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้หน่อยแต่ถ้าพวกเราเป็นนะคะนักคิดทักษะเชิงวิพากษ์หรือว่าพลเมืองดิจิทัลเนี่ยเราจะทำสิ่งที่ต่างออกไปค่ะพวกเราจะไม่มองแค่ อาการของปัญหาเนี่ยนะคะแต่ว่าเราจะหาสาเหตุพูดง่ายๆก็คือเราจะหาขุดเข้าไปในต้นตอของปัญหาต่างๆเหล่านั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะใช่ไหมจากเรียนเครื่องมือวิศวกรสังคมเรียนฟ้าประทานมาแล้วสิ่งที่เราต้องศึกษาต่อไปก็คือการหาเหตุผลนะคะของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรียนรู้ผ่านนะคะนาฬิกาชีวิตนะคะมันมีวงจรของคนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเรื่องนั้นต่างๆอย่างไรนะคะมีเครื่องมือพัฒนาการนะคะมีประวัติความเป็นมาอย่างไรเพราะว่าพวกเราจะไม่เชื่อต่อวิธีการแก้ปัญหาแบบเดิมๆที่เราทำมาแต่ว่าพวกเราจะประเมินว่ามันจะยังได้ผลจริงหรือว่านะคะในบริบทปัจจุบันเนี่ยมันจะสามารถทำได้ไหม แล้วก็เปิดรับเปิดใจที่จะมองเห็นมุมการแก้ปัญหาที่แตกต่างออกไปเพื่อหาจุดร่วมค่ะไม่ใช่สร้างจุดต่างนะคะอย่างเช่นสมมุติว่าในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยเราเจอปัญหาอย่างหนึ่งเลยคือเกิดขยะค่ะบริเวณโรงอาหารเนี่ยในทุกๆวันพุธจะมีขยะล้นออกมาเลยนะคะเต็มกองขยะนะคะแล้วก็เกิดนะคะมลพิษนะคะเกิดพวกนะคะพวกสัตว์ต่างๆเนี่ยมาทำลายพวกกองขยะเนาะนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเป็นวิธีคิดแบบเดิมๆเนี่ยนักศึกษาก็จะทำยังไงคะเฮ้ยทำไมขยะมันไม่พอล่ะขยะมันล้นออกมามหาลัยไม่มีงบประมาณหรอแล้วก็โทษบางคนใช่ไหมนักศึกษาทิ้งไม่เป็นที่หรอมันเต็มแล้วยังไปทิ้งอีกอันนี้เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่มองที่ปลายเหตุไม่ได้มองที่ต้นตอของปัญหาเนาะนะคะแต่ถ้าเราคิดแบบ critical thinking แล้วก็เป็นวิศวกรสังคมตัวน้อยแล้วเนี่ยเราจะมองเลยเฮ้ยปัญหาพวกนี้ทำไมมันถึงมีขยะเกิดขึ้นในวันดังกล่าวนะแล้วทำไมมันถึงล้นออกมาได้มากมายขนาดนี้นะคะเราก็คงจะต้องไปเก็บข้อมูลใช่ไหมเราไปหาประวัติกับการเกิดขึ้นขยะของแต่ละวันปริมาณขยะหาต้นตอจริงๆว่าอ้าวทางออกอย่างสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแทนที่เราจะต้องไปเพิ่มถังขยะเนี่ยอาจจะต้องมีการเสนอโครงการว่าอ้าวในทุกๆวันพุธที่มีขยะเยอะเนี่ยคงจะเป็นเพราะว่านะคะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นปรากฏว่านะคะในทุกวันพุธเป็นวันกิจกรรมจะมีการจัดตลาดนัดมีการจัดสินค้าต่างๆเลยมีปริมาณสินค้านะคะมาขายเยอะการใช้ทรัพยากรสินค้าการซื้อสินค้าก็มีการใช้เยอะก็เลยทำให้ปริมาณขยะเยอะขึ้นดังนั้นเมื่อเราหาต้นตอของปัญหาได้แล้วเนี่ยการที่เราจะแก้ไขปัญหานักศึกษาก็อาจจะคิดด้วยเป็นไงคะ MIC ใช่ไหมคิดเลยคิดโครงการจากข้อมูลที่เราได้มาทำยังไงดีอาจจะเป็นการเป็นไงคะแยกขยะทำจุดแยกขยะให้แล้วก็หรือว่าส่งเสริมให้ร้านค้าต่างๆเนี่ยใช้นะคะภาชนะที่สามารถทำให้เกิดนะคะต้นตอของปัญหาคือขยะได้ลดจำนวนน้อยลงนะคะส่วนที่ 3 สิ่งที่เราคิดต่อเห็นไหมพอเราเริ่มคิดเป็นขับเคลื่อนออกมาจากตัวเราสู่การพัฒนาชุมชนหรือสังคมได้แล้วเนี่ยก็คือการต้องประยุกต์ใช้ได้จริงหากคุณจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนชุมชนและสังคมเนี่ยสิ่งที่ต้องฝึกฝน critical thinking จะมีสูตรอยู่ 3 ข้อค่ะนะคะโดยเริ่มต้นจาก 1 ต่อมเอ๊ะนะคะสงสัยก่อนเลยว่าเวลาเราเจอข้อมูลอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินด้วยอารมณ์ใช่ไหมนะคะ fact no feeling อยู่บนข้อมูลข้อเท็จจริงคุณอย่าเป็นเพียงแค่ผู้รับข้อมูลนะแต่จงเป็นผู้ตรวจสอบข้อมูลนั้นด้วยหลักเหตุผลอย่างที่2ค่ะนั่นก็คืออ๋อ เมื่อเราสงสัยและอย่างมีเหตุผลแล้วเนี่ยเราต้องแสวงหาข้อมูลนะคะแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมีการสืบเสาะข้อเท็จจริงใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งคำถามที่ถูกต้องสำคัญกว่าการหาคำตอบที่มันรวดเร็วเกินไปแต่ว่ามันผิดนะคะเช่นเราเจอปัญหาชุมชนแทนที่เราจะคิดว่าใครผิดใครผิดนะคะแต่ว่าถ้าเห็นว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาซ้ำๆซ้ำซากแล้วว่าจะมีวิธีการแก้ปัญหาแบบไหนนะคะมาหาวิธีการแก้ปัญหาด้วยนะคะวิธีคิดแบบเอ๊ะแล้วก็อย่างที่3ค่ะคือเอาจริง คิดแล้วเอ๊ะแล้วนะคะอ๋อแล้วอย่าลืมที่จะลงมือปฏิบัติจริงๆด้วยเพราะว่าเมื่อเราเข้าใจปัญหาแล้วก็เสนอทางแก้แล้วเนี่ยนะคะอย่างเช่นในการที่เราจะต้องไปคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในเวทีสาธารณะหรือว่ามีแม้กระทั่งการถกเถียงกันในโลกออนไลน์เนี่ยเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดึงบทสนทนานะให้หาทางออกการลงมือปฏิบัตินะคะอย่างมีเหตุผลแล้วก็ระงับนะคะเหตุการณ์ใช้อารมณ์นะคะแล้วก็เป็นการสร้างวัฒนธรรมที่คิดให้เกิดขึ้นในสังคมให้มากขึ้นนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยอนาคตของสังคมเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหนแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณภาพของวิธีคิดของนักศึกษานะคะการเป็นพลเมืองที่ตื่นรู้เนี่ยจะต้องเป็นนักคิดที่กล้าตั้งคำถามแล้วก็จงใช้ปัญญานั้นนะขับเคลื่อนสังคมไปสู่อนาคตเอ๊ะอ๋อแล้วก็เอาจริงค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเราคงจะเห็นแล้วนะคะว่าทักษะการคิดเชิงวิพากษ์นั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ซับซ้อนค่ะหรือว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวเลยนะคะเพราะว่ามันคือความสามารถในการหยุดคิดก่อนเชื่อแล้วก็ตั้งคำถามก่อนตัดสินใจและก็ใช้เหตุผลก่อนลงมือทำนะคะเมื่อเราฝึกคิดอย่างมีระบบเราจะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรอบคอบแล้วก็ตัดสินใจเลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองค่ะ เราจะรู้เท่าทันสื่อโฆษณาแล้วก็ข้อมูลผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นเครื่องสำอางหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างมีวิจารณญาณนะคะนอกจากนี้ค่ะเรายังสามารถใช้มันเพื่อต่อยอดความคิดสร้างสรรค์มองหาวิธีการใหม่ๆในการแก้ปัญหาหรือว่าสร้างสิ่งที่ดีขึ้นให้กับสังคมของเราและที่สำคัญนะคะเราจะใช้ความคิดเชิงวิพากษ์ค่ะไปใช้ในการทำงานร่วมกับชุมชนและก็ท้องถิ่นเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนดังนั้นการคิดเชิงวิพากษ์ไม่ใช่แค่ทักษะที่จะอยู่ในห้องเรียนเท่านั้นนะคะแต่คือทักษะชีวิตของพลเมืองดิจิทัลที่ทุกคนควรจะมีขอให้ทุกคนลองเริ่มใช้ทักษะนี้นะคะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันแล้วเราจะเห็นว่าการคิดที่ชัดเจนน่ะแล้วก็คิดด้วยการวิเคราะห์แบบมีเหตุผลน่ะจะช่วยทำให้พลเมืองดิจิทัลแบบเราเนี่ยมีชีวิตอย่างปลอดภัยแล้วก็ยืนยาวยั่งยืนมากเพียงไหนนะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนนำไปประยุกต์ใช้อย่างมีความสุขค่ะ